สวัสดีกันด้วยนะฮะ นี่คือผมจะพาไปดูเบื้องหลังของผมว่า กว่าจะหาอะไรได้เนี่ย หรือจะทำไฮไลท์ได้เนี่ยผมเนี่ยเราก็ไม่เคยทำไฮไลท์กัน แต่เดี๋ยวผมจะพามาดูเบื้องหลังเวลาผมจะมาไฮไลท์ก่อนทำก่อนไปคลิปตัวมาแล้วคิดดู เล่นปะล่ะ ดูฮะ แต่วันนี้เราจะไปฟรีเราจะไปฟรีสไตล์นะ
If I stay with you, if I'm choosing wrong, I don't care at all.
ผมไม่ค่อยสบาย ขอโทษครับ ไปฟรีสไตล์ทั้งชุดเนี้ย ชุดนี้ช่างไม่หัวแม่มันนะ ไปชุดก่อนนะ โอ้เมมผมจะไม่เต็มก่อนนะ
If I stay with you, if I'm choosing wrong, I don't care at all.
ไป ระหว่างนี้ครับทุกคนรู้จักบัคฟรีสไตล์ไหมฮะเวลา ไปสองคนนะฮะแล้วถ้ามีคนในกดยกเลิกแล้วรอไปนานๆมันก็จะเข้าให้เองอะฮะ ทุกคนรู้ไหมฮะบั๊กนั้นนะฮะ เออใช่ ผมเอาไปช่วยเพื่อนเพื่อนสั่งให้เอามาแล้วผมก็ลืมเปลี่ยน skin ไปเลยละกันเนี่ย ปกติผมไม่เล่นในเกมแปดนะ เข้ามาก็เหลือหนึ่งคนซะเลยนี่กลายเป็นผู้ไม้เนี่ย เดินอย่างไวเลยนี่ หายไปไหนกันหมดนี่เหลือกูคนเดียวนี่ นี่นะฮะวันล้างๆในฟรีสไตล์ นี่นะฮะ สิ่งแรกที่เราต้องเผชิญนะ ตอนนี้มีคนเข้ามาแล้ว ว่าแต่คุณคนนั้นอยู่ไหนฮะ ช่วยเสียงตอบรับผมด้วยฮะ คุณอยู่ไหน เฮ้ยโผล่มาแล้วเดี๋ยวดิว่าลำคาญเนี่ยอันดับที่สองที่เราต้องเจอคือความแหลกฮะ ไม่ใช่รำคาญ ดูจากที่แบบโอ้โหเพื่อน มากันที่ใหญ่เลยนะ อันดับที่สามโดนหลอย เออ นี่ละ เอาเป็นว่าผมไม่อยากตายอย่างนี้ละคลิปนี้ขอพอเพียงแค่นี้นะขอบคุณ ขอคลิปนี้ ปิดคลิปสวยๆได้ละสวัสดีครับ